ขอเสียงปรบมือต้อนรับติช่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากบอกคนที่บูลลี่มากกว่าว่า you cannot do this แบบอันนี้มันไม่ดีเลยแค่คิดว่าเขียนไปแล้วโดนแบบ ตัวเองสามารถหลบได้ในหลังโซเชียลแล้วไม่โดนอะไรแล้วพูดอะแล้ว you ไม่คิดว่า you สามารถทำให้คนอื่นเขารู้สึกเจ็บปวดได้หรือเปล่ามันอาจทำลายคนคนหนึ่งได้เลยนะ
อืม อืม
เพราะเราอาจจะดูว่าอุ้ยเขาอาจจะดูสวยเขาจะดูมั่นใจแต่ที่ลึกๆเขาจะเอาเก็บคำพวกนี้เข้าไปแล้วทำให้เขารู้สึกแย่
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นสำหรับ
อืม
bullying you stop คนที่โดนบูลลี่อะ มันมีตรงนี้ที่ว่าเรา control ตัวเองได้ we can control how we react to things. We cannot control every circumstances.
อืม
เราไม่สามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้ แต่เราสามารถ
จริง
control ว่าเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นหลายครั้งเราคิดว่ามันไม่ได้
อืม
personal ขนาดนั้น เราต้องบอกตัวเองว่าเขาไม่รู้จักเราเป็นการส่วนตัว
อ่า
การที่เขามาบอกว่าเราไม่สวยเราไม่เก่งเรานู่นเราเนี่ย มันไม่ได้เป็นการอธิบายตัวเราเลย เราต้องมั่นใจกับตัวเอง
อ่า
รักตัวเองแบบรู้สึกดีกับตัวเองจริงๆอ่ะเพราะคำพวกนั้นอ่ะมันเป็นแค่ เราต้องคิดออกไปว่าเขามาพูดอย่างนี้เขาได้รับอะไร เขาต้องการอะไรเขาอยากให้เรารู้สึกแย่
อืมอืม
ถ้าเกิดเขาทำเขียนด่าเราว่าติช่าเธอมันไม่สวยเตี้ยเขาอยากให้หนูรู้สึกแย่ ถ้าเกิดหนูรู้สึกแย่แปลว่าเขาชนะนะหนูให้กำลังหนูให้ power เขาไปอ่ะแต่ถ้าเกิดหนูบอกว่า
อ่า
oh no ไม่ take เหมือนเดิม ไม่ take
เหมือนเดิม
ไม่ take
ยืนอย่างนี้เลยนะ
ไม่ take ไม่รู้สึก
เออเออไม่จ้ะไม่
มันไม่มาหาฉันเธอพูดไปมันผ่านฉันไปแล้วมันพูดไปแล้ว
เออเออ
เราก็จะรู้สึกดีเราก็จะรู้สึกว่าเออมันไม่ต้องเก็บมาทุกคำพูดมันไม่ต้องเก็บมาจริงๆค่ะก็เลยแบบว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
cyber bullying I don't agree แต่ว่าคนที่โดน bullying เนี่ยคนที่โดนเขาด่าเนี่ย ไม่ได้ personal เขาไม่ได้พูดหาเธอเลย เขามีปัญหาไม่ใช่ you
เออเออนี่ไง
คนที่เขามาด่า you เขามีปัญหาเขามีปัญหากับตัวเองจริง ๆ สงสารเขาเหอะ
เออเออเออนี่อ่ะ
ค่ะ
เออ นี่ไง เห็นไหมมันเป็นมุมมองที่ดี
แล้วเขาเป็นคน sense ดีในเรื่องของโซเชียลมีเดียด้วยนะ คือวิธีการที่เขา
อืม
present ตัวเองใน IG คอนเทนต์ต่างๆที่คิดออกมาคอนเทนต์เขาเยอะมากนะจ๊ะ
คอนเทนต์หลากหลายนะ เป็นเด็กที่คอนเทนต์หลากหลาย นางมีคอนเทนต์แบบ
ไม่ได้แบบว่า
ทั่วถึงทุกกลุ่มคน
เอ อ
เด็กอยากเรียนภาษาอังกฤษ English with ติช่าได้
เพศศึกษาใดๆมาเออ
ได้ได้นะ เบื้องหลังการคิดคอนเทนต์ของน้องเนี่ย
อ่ะ
มันมีอะไรแบบบ้างหรือว่า spontaneous แบบยังไง
โอ้โห มารายการนี้คือรู้กันหมดเลยทั้งนั้นอะ
เฮ้ย บอกมาเผื่อพี่จะดัง
ความรักโอเค โอเค
เออ
ในโซเชียลบ้าง
ไม่คือบางทีอะมันดีนะคือคนที่คิดคอนเทนต์ต่างๆได้แปลว่าเป็นคนมี sense กับเรื่องนี้
จริง
โอเคค่ะ คือเอาง่ายคือติช่าเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าโอ้เป็นที่รู้จักแบบเป็นนักแสดงนู่นนี่นั่น หรือเป็นนางแบบที่เดิน
อืม
every catwalk.
อืมอืม
I'm known for my personality
อ่า
แล้วติช่าเป็นคนที่ชอบ develop ตัวเอง ฉันสามารถจะปรับให้มันดีขึ้นได้ยังไง แบบ แขนงขายแขนงได้ยังไงในทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันคิดว่า โอเค social media I know what to do. I can dance.
อือฮึ
คนที่ชอบดูอะไรที่มัน simple ที่มันแบบ catch ง่าย โอเคตรงนั้น English with Tisha คือเออไร้สาระมาเยอะแล้ว ถ้าเกิดมี English with Tisha คนจะมีประโยชน์นิดนึง คือจะไปดูเป็นคนมีสาระนิดนึงโอ
จะต้องมีการ balance ตัวเอง
นิดนึง
เค
ด้วยโอเคอ่า
นิด
หลากหลายมากขึ้นหลากหลายมากขึ้น
ค่ะหลากหลายมากขึ้น แล้วตอนนี้หนูเริ่มออกกำลังกาย แล้วการดูแลร่างกาย ฉันไม่สามารถ sit up วันเดียว แล้วจะมี six pack หรือจะรู้สึกว่าจะฟิตได้
อืม
ฉันต้องทำทุกวัน แล้วถ้าเกิดฉันทำถ้าเกิดฉันคิดฉลาด ฉันสามารถทำมันควบคู่กันได้หนึ่งฉันจะมีหน้ามีหุ่นที่ดีขึ้น
อืม อืม
อืม
แล้วฉันก็จะมี progress ที่สามารถโชว์ได้ แล้วคนเราอะโดยธรรมชาติแล้วเราชอบเห็นจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้
อ่าอ่า
เราอยากเห็นแบบ before กับ after เราชอบ
เออ
ใช่ใช่
มาก
ค่ะ
ใช่
มันจะได้มี feel แบบว่าอ๋อฉันไม่อ๋อเธอฟิตอยู่แล้วอ๋อฉันไม่ relate อ่ะฉันเพราะฉันไม่ฟิตไงแต่ถ้าฉันเห็นว่าเออตอนแรกเธอก็ไม่ได้ขนาดนี้นี่แต่ตอนนี้มันดีขึ้นอ่ะ
อ่า
มันจะมีเป็น feel ให้แบบ follow journey ของคนคนหนึ่งหนูก็เลยต้องคิดว่าอ้าว
อืมอืม
I have to be smart marketing right now มันก็จะดีสำหรับติช่าถ้าเกิดติช่า improve ร่างกายขึ้นและสามารถแบบว่า get to know people remember me for doing workout อย่างเงี้ยหนูก็จะคิดื
อืม อ ม
ค่ะคือแต่ก่อนหนูจะคิดไม่ได้อะแต่หนูรู้สึกว่า แต่ตอนนี้เออหนูคิดได้ด้วยความที่หนูอ่านหนังสือมากขึ้น
ชอบชอบ
หรือว่าดูอะไรมากขึ้นหนูคิดว่าเออหนูเป็นคนที่ถ้าเกิดใครพูดอะไรอ่ะหนูจะเหมือนกับดูไม่เข้าใจหรือว่าจะดูแบบเออเออไปแต่ว่าหนูเอาไปคิดนะ
เก็บอยู่อะสิใช่ไหม
อืมอืม
แต่หนูเอาไปคิดูค่ะแต่หนูไปเอาไปคิดเอาไปพัฒนาได้ค่ะแล้วหนู
เก็บข้อม ล
อืม
พร้อมที่จะพัฒนาทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครบอกว่า yeah you ทำเพื่ออะไรอย่างหนึ่งฉันบอก yeah I have a goal
อืมอื ม
yeah I have to do for something also yeah อย่างเงี้ยค่ะก็ยอมรับไป
แต่พี่ว่าจริงๆไม่ใช่คนคิดว่าติช่าไม่รู้เรื่องหรอกนะเพราะว่าถ้าคนคิดว่าติช่าไม่ค่อยเข้าใจนู่นไม่จะไม่ค่อยมีคนมาขอคำปรึกษาหรอกแต่ได้ข่าวเป็นคนที่มีคนมาขอคำปรึกษาเยอะมาก เรื่องความรักเรื่องการทำอะไร
ทุกเรื่องด้วย ความรักการงานส่วนตัว รับเละอยู่เหมือนกันนะใช่ไหมคำปรึกษาเนี่ย
ค่ะ พี่สังเกตไหมคนที่ให้คำปรึกษาคือคนที่ทำคำปรึกษาตัวเองไม่ได้เลยอะ
ทำไม่เป็น
คนนี้คือคนที่ให้คำปรึกษาดีที่สุดคือคนที่ทำไม่ได้เองอะ
โหแม่คุณ
โอ้ย move on ไม่เป็นไรอยู่ต้องทำได้ในใจแล้วนั่งร้องไห้อยู่แบบใกล้ๆตู้เย็นอย่างเงี้ย
โห <laughs> เพื่อจะได้หยิบง่ายๆอะนะหยิบของในตัว
เพื่อจะได้หยิบง่ายๆอยาก
ค่ะ
ง่าย
กินอะไรจะได้กิน
ค่ะเออถ้าเกิดเป็นเรื่องของคนอื่นมันพูดง่ายเพราะว่าหนูจะเป็น emotion จะออกไป logic จะอยู่เยอะแล้วมันจะฟังดูแบบวิธี
ๆอ่าอ่า
คำภาษาที่หนูเรียบเรียงใน moment ของติช่ามันจะรู้สึกว่าอ๋อฟังแล้วเข้าใจแล้วดูฮึบขึ้นมาหนูเป็นคนที่ฮึบคนได้อะ
อ่าอ่า อ่าเออเออเออ
แต่ลึกๆรู้ว่ามันยากนะหนูรู้ว่า
อ่าอ่า
เออเพราะหนูเอาความรู้สึกออกมาแล้วหนูเอา logic ไว้เอาเหตุและผลไว้ค่ะ
ไม่หรอกแต่เป็นคนที่พอ
อืม
พูดจาจริงจังเรารู้เลยนะว่าเขาผ่านการคิดมาแล้วกว่าที่จะมาเป็นประโยคเนี้ยไม่ใช่อยู่ดีๆก็พูดพูดไปอ่ะแต่แค่ว่าด้วย
ใช่
personality ส่วนใหญ่ที่เราเห็นคือเป็นคนสนุกสนาน
ค่ะ
ใช่
ไง
ค่ะ
เออแต่จริงๆแล้ว
แต่จริงๆเขาเป็นคนละเอียดกับรายละเอียด
มีเหตุมีผลมีการเก็บข้อมูลมากมาย
มากมาย
<laughs> แล้วทีนี้ตอนนี้ทุกคนพูดแบบ
<laughs> ใช่ไหมอ้าวแต่นี่ชอบเรื่องราวที่บอกว่าพอมาเป็นนางแบบเนี่ยแต่จริงๆแล้วอ่ะชีวิตจริงอ่ะไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยแบบไม่ค่อย
ค่ะ
glam up เท่าไหร่อยู่แบบชิลๆของตัวเอง
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอเป็นคนไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนแฟชั่นมาก
ไม่ได้เป็นสาวแฟร์เหรอ
หนูเป็นคนขี้เกียจอะ เออหนูไม่อยากหนูจะพูดให้แบบว่า
อ่ะจบจบ อยากพูดให้ดี
ดีที่สุดแล้วแต่นี่คือความจริงอะหนูขี้เกียจอยู่บ้านหนูก็มีเยอะอยู่ ตามหลักแล้วติช่าชอบแต่งตัวเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบพอเราไปออกรายการแล้วเขามีชุดให้สมมติเขาจะมีหน้าผมมีชุดให้หนูก็รู้สึกว่าโอ้
อ่า
I get to สวยแล้ว
อืม
แล้วตอนที่เราอยู่กับบ้านอยู่ตัวเองแล้วก็ I get to be comfortable
อืมอืมอืม
ค่ะเพราะว่าหนูก็จะรู้สึกว่า หนูว่าแต่งหน้านาน แต่งตัวนาน ถ้าเกิดหนูไม่แต่งหนูก็จะมีอยากทำอย่างอื่นกับชีวิตได้เยอะกว่าเดิมโถ
หนูก็จะมีเวลาวางแผนว่าหนูจะ
ค่ะ
ทำคอนเทนต์อะไรต่อไป
ค่ะก็จะค่อนข้างชิลๆอยู่บ้านนะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสบายๆค่ะ
นางก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำอยู่บ้านบ้างนะบางที
เออก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยไงนี่ไงจะปูเข้าเรื่องว่าขอเคล็ดลับการใส่ชุดว่ายน้ำให้เป๊ะแบบติช่าค่ะ
ใส่ชุดว่ายน้ำให้เป๊ะเหรอ อุ้ย ถ้าเกิดรูปที่เห็นไปหนูก็เลือกจากหลายรูปอยู่นะ
หนูก็ถ่ายไปเลย
เออ หนูก็อันนี้ตรงๆเลยนะ หนูก็ไม่ได้ถ่ายรูปเดียวแล้วเอา this one นะ มันก็จะมีแบบว่า
อ่าอ่า
เธออันนี้ต้องเอียงกล้องขึ้นเออทำขอให้มันดูสูง
ขอ angle นิดนึง
แล้วก็ รูปนี้ตูดเป็นไงบ้างอ๋อบิดนิดนึงอย่างเงี้ยมันก็มีการแบบว่า
อ่า
หายอกแอนตูด
<laughs> มันเหนื่อย
นี่ต้อง
suck your stomach in แบบ
นะเว้ย
แล้วก็หายใจดูเหมือนไม่อั้นหายใจ
หายใจด้วยไหม
แต่จริงๆแล้วรวยรินแล้วนะ
ค่ะ โอ้แต่จริงๆแบบได้หรือยังขาก็เขย่งแล้วอย่างเงี้ย คือนี่คือความจริงค่ะเขย่งขา แล้วมันมีตอนนึงอ่ะ คนที่เขาไม่ทำบ่อยอ่ะเขาจะไม่โปร เขาจะว่าอั้นหายใจแบบรู้ว่าอั้นหายใจแบบ you don't do that you ต้องแบบ
แบบมันกระดูกมันชัดอะนะ
ค่ะ you ต้องแบบเข้าแค่ตรงนี้ relax <laughs> ยิ้มกับเพื่อน แล้วมันพอมันรู้ไปเรื่อยๆอะ
แต่จริงๆแล้วคือหน้าเขียวแล้วนะ
เออต้องฝึกนะ
เออพี่มันไม่ง่ายนะพี
ต้องฝึก
่
ค่ะ เออ หนูก็เลยเคล็ดลับนี่แหละค่ะ ก็คือถ่ายหลาย ๆ รูปแล้วก็เลือกอ่ะ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้มันดีกว่านี้
ทีเนี้ยมีอย่างหนึ่งที่เราอยากคุยกับติช่าก็คืออย่างที่บอกว่าเราทำ
ค่ะ
StreeMeClass ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าความ classy ของคนนะมันไม่ได้อยู่กับแบบสมัยก่อนดีกว่าสมัยนี้เราเชื่อว่าความมีคลาสของเด็ก generation ของติช่าเขาก็มี standard ของเขาเหมือนกัน
อืม
พี่ถามว่าความ classy ใน gen ของติช่าเนี่ยผู้หญิงที่เรามีความรู้สึกว่า classy อ่ะเป็นผู้หญิงแบบไหน
อืมที่ติช่ามองในความคิดของติช่าเลยก็ได้
หรือเป็นมีบุคลิกแบบไหน
ในความคิดของติช่าผู้หญิง classy คือผู้หญิงที่มีความคิดแล้วก็มี attitude ที่ดี
อืม
When you have good attitude แล้วมัน sparks through you energy ที่ส่งไปหนูว่ามันคือความ
อ่าอ่า
classy อย่างหนึ่งเราจะชอบมองแล้วฉันก็เชื่อว่ามันก็ make sense นะเราชอบมองผู้หญิง classy คือผู้หญิงที่นั่งอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
ไหล่ตรงแล้วดูเดินแล้วสง่าและความรู้สึกเหมือนกับไม่ trashy แบบไม่ได้แบบไม่ได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่า
อ่าอ่า แต่จริงๆแล้ว
moment จริงๆอ่ะ you don't have to be classy all the time อ่ะ you can be yourself and you can be comfortable
อ่าอ่า อ่า อ่า
and at the same time มันจะมี moment ที่ you have this a bit อ่ะมันคือความมั่นใจที่มันเผยออกไปแล้วมันรู้สึกว่าอู้เดินมาแล้วให้ความรู้สึกแบบ yes you มั่นใจในตัวเอง
เออ
you เดินมาด้วยความภาคภูมิใจมันคือความ
อืม
classy ที่ออกมา naturally ค่ะ คือหนูไม่ได้ หนูไม่ได้ตั้งตัวเองว่า I have to be the most classy woman,
อ่า
but I want to be the most comfortable woman. I walk in and I feel like this is me, I feel happy อย่างเงี้ยค่ะ แล้วฉันคิดว่าถ้าเกิด you มีความคิดแล้ว you สามารถถ่ายทอดมันได้ หรือว่าสามารถมี attitude ที่ดี และมี energy ที่ส่งให้คนอื่นดีๆ หนูว่า that's quite a classy
อืม
Comfortable is the new classy เหมือนกันนะ in a
ใช่
ค่ะ
way เนาะผู้หญิงที่แบบว่ามีความสบายใจสบายตัวในตัวเองก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้สิมันมั่นใจอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่หรอกแต่เราว่าพอเขามั่นใจแล้วเขามีความรู้อยู่ข้างหลังว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาทำอะไรอยู่เขามันเราว่ามันประกอบกันแล้วมันพอดีเพราะว่าบางคนรู้มากไปแล้วเกรงไปหมดก็
อ่า ใช่ อืม
ค่ะ
ดูยากนะก็ดูไม่เข้าถึงไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
อืมอืม
ค่ะ
นะวันนี้ตอนนี้ติช่ารู้สึกว่าจากวันที่เราเครื่องลงมาอยู่ที่เมืองไทยคนเดียวจนณวันนี้อะไรทำให้ตัดสินใจว่าเราจะอยู่ที่ตอนนี้ติช่าก็อยู่ที่นี่คนเดียวครอบครัวอยู่ที่สวีเดน
อืม
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
มันคืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเรา belong อยู่ตรงนี้ได้ละ
โอ้ที่ belong เหรอ หนูยังมีไฟอยู่อะค่ะ รู้สึกว่าข้างในมัน it's still burning for something
อืม
ถ้าเกิดมีวันหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันอยาก move on ไปอยู่ที่อื่น หรือมีอะไร goal ใหม่ๆในชีวิต ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นวันนั้นจะเกิดขึ้นได้
อืมอืม
มันคนเราไม่ต้องเกิดมาแล้วต้องการสิ่งเดียวตลอดไปในชีวิตหนึ่งมันจะมีการที่โตขึ้นและมีความคิดใหม่ๆ หนูพร้อมเสมอ แต่ณตอนเนี้ยหนู enjoy มาแล้วหนูรู้สึกว่าหนูกำลังเดินขึ้นบันไดที่หนูยัง enjoy every step อยู่
อ่าอ่า
แล้วหนูอยากพัฒนา ถ้าเกิดหนูวันหนึ่งรู้สึกว่า เออฉันไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น มันไม่ได้ให้อะไรกับฉันในความเป็นในการเจริญเติบโตของฉันใน mentally หรืออะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะไม่ทำแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า yes, it's going in a good direction ทำตรงนี้แล้วฉันเรียนรู้มากขึ้นอ่ะ แล้วฉันต้องเรียนรู้เร็วด้วย เพราะว่าฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่ได้มีแม่หรือมีอะไรมาคอยบอกคอย
อืม
อะไรหลาย ๆ อย่าง คือต้องโตอ่ะ แล้ว you ต้องโต แล้ว you ต้องดูแลตัวเองให้ได้ มันก็เลยเป็นความว่า I belong here because I like to be here and I like to keep going ด้วยค่ะ
แปลว่าเป็นคนมี goal ชัดเจนณวันนี้ goal ของติช่าคือ
กงติช่าค่ะอ๋ออยากได้TikTok ล้าน follower ค่ะ <laughs> เราเล่นใน goal ของติช่าคือฉันอยากให้คนจำฉันได้ในความสามารถฉันด้วยค่ะ
อือหือ
เพราะว่าฉันชอบแบบ feel แบบพี่สายป่านอะแบบ you will always be a good actress.
อืมอืม อืม
People will call you because you เป็นคน talent แล้ว you เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แล้ว you ทำงานผลงานออกมาดี
อืมอืม
You don't have to be แบบ pretty all the time หรือต้อง keep up อะไรอย่างนี้ตลอดเวลาไม่ต้อง flashy อ่ะหนูรู้สึกว่า
อืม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 
มันคงจะมีความสุขอ่ะได้ใช้ชีวิตของตัวเองแล้วพอมาทำงานก็แบบเป็น professional นั่นคงจะเป็นชีวิตที่balance ที่ดีที่ไม่ต้องแบบว่า all the time แล้วรู้สึก stiff รู้สึกว่าฉันต้อง impress ทุกคนใน social media ฉันต้อง impress ทุกคนในสังคม ฉันต้องสวยตลอดเวลา ถ้าเกิด nothing go wrong อย่างเงี้ยมันก็จะเครียดหนูรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนนั้นที่สามารถเป็น
อืมอืม
flexible ได้ ฉันอยู่ชีวิตของฉันฉัน happy มาก ฉันทำงาน ฉันก็ professional มาก
อืมอืม
วันนั้นหนูอยากจะอยู่ในจุดที่ คนจำฉันได้ในความสามารถ แล้วเขาชอบในผลงานของเรา แล้วแบบแล้วหนูก็ enjoy ที่ทำให้คุณมีความสุข TikTok บางวิดีโอหนูก็ไม่ได้อะไรจากตรงนั้นไม่คือแค่คนดูแล้วเขาชอบหนูรู้สึกแบบ
อืม
yeah that's good เออดีใจอ่ะเราอ่านแล้วคนแบบเออโอ้โหพี่หนูเครียดๆมาหนูขำเลยฉันชอบอะแล้วฉันรู้สึกแบบเออ
แค่นี้แล้วแค่นี้
ก็โอเค
ดีใจจัง
ก็โอเค
แล้ว
เลยอะค่ะ
เนอะเออนี่ไง
ก็จะเป็น feel นั้นนะคะ
คำถามไหมคะคำถามประจำรายการ
คำถามประจำรายการค่ะเพื่อเป็นการส่งท้ายไม่แน่ใจว่าเคยติดตามชมรายการของเราและได้เห็นการตอบคำถามนี้บ้างหรือยังถ้า ติช่า อยู่ในลิฟต์
ลิฟต์จะไม่ตด
แล้วมีคนตด
แต่มีคนตดล่ะ
ติช่าจะทำยังไง <laughs> หน้านางบอกทุก
หน้าแบบว่า
ไม่คือจะบอกว่ากี่ชั้นหนูอั้นหายใจได้นาน
อย่าง
<laughs> นี่ไง สุดอ่ะ
ถ้าเกิดมีคนตดเหรอคะหรือ
อ่ะฮะ
สุดเลย
หนูตดหรือเขาตด
หนูจะทำยังไงหนูทำเขาตด
เขาตด
เออคงต้องสูดดมไปด้วยกันแหละ <laughs> ก็กรรมเดียวกันแล้วขึ้นเรือลำเดียวกันแล้วก็คงจะต้องสูดบ้างแต่หนูคงจะสูดน้อยๆอะค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นตดตัวเองนะพี่เคยไหมเปล่าวะไปอยู่ในห้องอะแล้วตัวเองตดอะแล้วแบบ ตดไปแล้วมันเหม็นไม่อยากให้เพื่อนได้ยินอะแล้วรีบสูดอะ เพราะว่ากลัวมันไปถึงพี่ไงหนูก็ต้องรีบสูดเองอะ
หนูสูดเก็บเองไม่ได้
เออ
อ่ะฉันรู้แล้วว่าจะถามถูกคนเห็นปะ
เอ้ย
เอาถ้าเป็นตัวเองตดเราจะสูดให้หมดทันที
เออสูดแบบ
<laughs> ไล่สูตรมีการไปไล่สูตร
มันจะได้ไม่ไปถึงพี่ๆไงแต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นตดก็ เออแต่หนูว่านิสัยไม่ดีหนูชอบถามว่าเธอตดเหรอ <laughs> เพราะพวกคนอื่นถามอ่ะดิฉันไม่เคยโกหกเรื่องตดเลยนะถ้าเกิดฉันบอกตด yeah sorry อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็จบเรื่องก็จบ
เพราะฉัน เธอแต่หนูมีความอยากรู้
ที่มา
ที่มา
ที่มาที่ไปของมันอะ มันมาจากตรงไหนจะได้หลีกเลี่ยงถูกเผื่อมันจะมีตรงเดินมาตรงนี้มันจะน้อยดีกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ระมัดระวังคนคนนี้ไว้สักหน่อย
ค่ะ
โถแม่คุณ
แต่ชอบอะถ้าเป็นตัวเองตดจะไปสูดให้
เออ
<laughs> หมด ใจมาก
จริงๆติช่ามีเพื่อนเยอะเป็นคนมีเพื่อนเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะมีเพื่อนผู้หญิงผู้ชายวิธีการปฏิบัติตัวระหว่างเพื่อนผู้หญิงผู้ชายของติช่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
เออติช่ามีเพื่อนผู้ชายเยอะ
อืม
มีเพื่อนผู้ชายบางทีเยอะกว่าผู้หญิงอีกอะเพราะว่าที่จริงอะ
อ่า
ติช่าเป็นคน มันมี moment ที่เป็น boy ๆมากอะพูดตรงๆ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เล่นกันแรงๆแบบเอออย่างเงี้ยไม่ได้หนูเป็นคนไม่ละเอียดละอ่อน
อืมอืมอืม
ก็เลยพอพูดอะไรก็พูดตรงๆไปแล้วพอพูดเรื่องผู้หญิงมันจะ sensitive นิดนึงพอหนูอยู่กับผู้หญิงอะหนูจะมีความ
อืมอืม
sensitive ขึ้นเช่นอะบางอย่างพูดไปล้อเล่นนะไม่ได้นะบางเรื่องอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เล่นนะจ๊ะ
ไม่เล่นนะจ๊ะเพื่อนไม่เล่น
เออไม่เล่นนะจะเรื่องบางเรื่องมันล้อเล่นไม่ได้คือเรื่อง sensitive ของพวกเราแต่พออยู่ผู้ชายหนูก็จะ
ไม่เล่นจ้ะไม่เล่น
relax หน่อยก็จะเป็นอีก
อ่า
feel นึงแต่พอพูดเรื่องลึกซึ้งเรื่องความรู้สึกบางผู้หญิงบางทีอาจจะ get กว่า
อ่าอ่า
หนูก็เลยจะมีเพื่อนแบบสองเพศโดยที่บางคนอาจจะคิดว่าอยู่เป็นเพื่อนผู้ชายได้ไงผู้หญิงเพื่อนผู้ชายบางทีอาจจะชอบกันอย่างเงี้ยไม่มีนะหนูไม่ได้ชอบเพื่อนหนูหลายคนเลย
เอ๊ะแสดงว่าก็มีบ้างนะ <laughs> ยังไง
ไม่ชอบหลายคนเลยจ้ะ
หลายคนเลยอ่ะ
ค่ะก็ส่วนมากคือถ้าเกิดชอบนี่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วอะหรือว่าเป็นเพื่อนกันทีหลัง
อืมอืม
แล้วก็โอเคแต่ว่าจะไม่มีเหมือนกับว่าแอบชอบเพื่อน no หนูเห็นใครแล้วหนูอยากได้แล้วหนูรู้เลย
เพื่อนก็คือเพื่อน นี่ไง งั้นอันนี้เข้าไปที่คำถามต่อไปเลย
อันนี้คำถามที่สองค่ะ
เมื่อรู้ว่าชอบ
How to จีบผู้ชายให้ดูแบบกำลังพอดี
จีบมะ จีบมะ
พอดีโอ๊บจบเลย
พอดีไม่ได้พอดีไม่ได้
ไม่มีแคมเปญแพ้เลยไม่ตอนแรกบอกว่าเอ้ยวิธีจีบผู้ชายได้ได้ได้แค่นี้นะแบบพอดี
พอดี ไม่มี
งั้นเอาแบบติช่าเลย
เอาแบบติช่า
จีบผู้ชายแบบติช่า
ติช่าเป็นคนที่ sense แบบพอฉันชอบใครฉันชอบแบบทันทีแต่ไม่ได้ชอบแบบว่าอู้ฉันหลงเธอแบบหน้ามืดตามัวนะแต่จะมี
อ่าอ่า
sense ว่าคนนี้ฉันชอบรู้สึกแบบattractive
เออมันมี spark บางอย่าง
<laughs>
อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดคนที่เห็นแล้วแบบไม่ชอบแต่วันแรกส่วนมากก็จะไม่ได้ชอบไม่ได้
ก็จะเป็นเพื่อนกันไปหรืออะไร
อ่า
ไม่ grow แต่จะเห็นครั้งแรกแล้วปิ๊งหนูอ่ะจะมีความกล้านะหนูเป็นผู้หญิงที่กล้าแต่เป็นคนที่
กันไป
อ่าอ่า
คุยแบบไปเหมือนเพื่อนอ่ะหนูชอบให้คนเดาไม่ถูกว่าเฮ้ยเธอมาหาฉันแบบเธอชอบฉันเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนอย่างเงี้ยจะมีความใส่โจ๊กเข้าไปโดยที่เขาจะเดาไม่ถูกว่าเอ๊ะมัน
สับขาหลอกเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะมีแบบก็ต้องเขาเรียกว่าเล่มเกวียนผู้หญิงมันก็มีไว้
<laughs>
อ่า
เรา
บ้าง
มันยามันยา
ก็มีมัญญานะ
ค่ะแล้วจะให้ความรู้สึกว่าถ้าเกิดหนูอยากชวนเขาไปดูหนังจะเป็น feel ว่าเออเนี่ยหนังอันนี้จะออกไปดูด้วยกันไหมแต่จะให้ feel เหมือนกับว่าถ้าเกิดเธอไม่ไปฉันก็ไปอยู่แล้ว
อ่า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 
คือ I don't need you คือ you อะเป็น extra เป็นโบนัสถ้าเกิดอยากไปแต่
ฉันไม่ได้
อ่า
I อะเป็น
desperate นะ
เอออย่างเงี้ยค่ะ
ฉันเป็นเมนหลักของเรื่องนี้นะจ๊ะ
main หลักของเรื่องนี้เออมันต้อง feel อย่างนั้นค่ะแล้วก็จะเป็นคนแบบสบายๆแล้วก็หนูเป็นคนชอบถามคำถามที่ให้คนรู้สึก special ถ้าเกิดพูดกันตอนดึกๆอะคนจะ
อืม
พอดึกอะ psychology mind ของคนอะจะพูดความจริงมากขึ้น เพราะฉะนั้นพอ
อ่า
late night conversation มันเลย deep ไงส่วนมาก
อ่าอ่า
เพราะคนก็จะไม่มานั่งคิด logic นู่นนี่นั่นเยอะแล้วเขาจะแบบเป็น feel ของตัวเองมากกว่า ก็ถามว่า เออเธอลองบอกห้าอย่างมาสิเกี่ยวกับเธอที่ฉันยังไม่รู้ก็จะเริ่มคุยไปตรงนั้น
เออเออเออ
แล้วพอเขาพอเรื่องห้าอย่างที่เขาคิดมาคือเรื่องที่เขาคิดมาแล้วว่าเขาอยากจะบอกเรา เราก็จะ deep เข้าไปอย่างนี้อย่างนี้เราชอบคนแบบไหนเราก็จะใส่ไปนิดนึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีการ flirt
นางมีเวอะจ้ะ
เออ
มีหน้าล่ะเพื่อนมาปึกนางเยอะ
เออ
อ๋อนางมีที่มาที่ไปนะนางไม่ได้แบบ randomly แบบ ไปแบบงงๆนะนางมีหลักการนะ
ใช่ ใช่แล้วหนูก็เป็นคนไม่แตะตัวขนาดนี้นะแต่หนูจะเป็นคนที่แบบสายตาถ้าเห็นแล้วแบบพอพี่พูดแล้วแล้วแบบน่าสนใจจังเลย
อืม แล้วตาหนูโตมากด้วย
แล้วตาหนูอะว้าวประกายมากแบบ
ตาหนูโตมาก
ตาหนูคือเออ
really oh แล้วก็หัวเราะแบบทุกอย่างแบบ happy แล้วอยู่กับเธอแบบ you make me smile oh no แล้วก็
เออแพ้แล้วล่ะพวกเรา
อยากถามว่า success rate ของเขาก็คือร้อยร้อยตลอด
หนูไม่เคยนก
นี่
เน่
หนู sense ดี ไม่ใช่ว่าหนูสวยที่สุดนะ คือคนที่คิดว่าเออ you ไม่เคยนกเพราะ you คิดว่า you สวยที่สุดในโลก no I sense ดี
No
นี่ไง
ว่าคนนี้มันมีแบบ
เออ มีหรือเปล่าหนู
some sort of chemistry อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ดิฉันจะ sense energy ได้ค่อนข้างโอเคเลยแหละ ยิ่ง เพศตรงข้ามนี่ energy จะเรดาร์ของหนูมันจะ
success rate 100%
strong เป็นพิเศษ มันจะรู้
ซึ่งสิ่งตรงเนี้ยมันไม่รู้จะมันมาจากไหนนะ
เออ มันสอนไม่ได้พี่
มันสอนไม่ได้อ่ะ
มันสอนไม่ได้ ความร้อยเล่มเกวียนของนางเนี่ยมันสอนไม่ได้
อะไรล่ะมันออกมาจากตรงไหน
นางมีมาเอง
นี่คือต้องให้เครดิต Britney Spears และ MTV มาก่อนที่ปลุกบางอย่างขึ้นมา
จริงๆไม่แต่เราว่าจริงๆเราด้วยความที่บุคลิกน้องและสิ่งที่ติช่าเป็นอ่ะ
อืม
มันสร้างความสุขไง
อ่า
มันคือมัน you're beaming อ่ะ
ค่ะโอ้
ใช่
เออ คือมันไม่ได้แบบเป็นแบบ
ว้าว
oh I'm depressed <laughs> my life is depressed everything is depressed อย่างเงี้ยคือคนมันอยากเข้าหา
ค่ะ
คือเราว่าส่วนหนึ่งนะ ไม่รู้นะ เรามองว่า เออ ขนาดว่าเราไม่เคยนั่งคุยกันนะ เรายังรู้สึกว่าการ carry conversation การพูดคุยอ่ะมันสนุกอ่ะ
ใช่
แล้วมันเหมือนคุยไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นการคิดมาแล้วว่าอ่ะฉันจะมองตอนนี้ฉันจะแบบโอ้โห
อืม ฉันนี่คือเป้าหมายล็อกเป้าหมาย
เสร็จแน่
แน่นอน
ร้อยทั้งร้อย
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเออ
มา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 
ติช่าเคย question ความเป็นตัวเองมั้งไหม
อืม
ค่ะว่าหนูบ้าเหรอ
เคย question ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เอ้ยจังหวะ comedy มาก
แต่หมายความว่าแบบ เราควรจะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ หรือว่าเราควรจะแบบมันดีที่สุดแล้วไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนู question เลย
หลังจากพี่
ได้ได้ค่ะ
ไม่สิไม่สิ
ถามหนูเริ่มคิดแล้ว
มาถามว่ากี่หนู
ไม่สิ
question โอ้ยหนูมันจะมีแหละบางครั้งอะติช่ามองตัวเองแล้วจะแบบโอ้ผู้หญิงคนนี้เยอะเนาะ
อ้าวเดี๋ยวก่อน
Shit she's แบบ she's a lot แบบ she's a handful จริงๆอะแต่ว่าติช่ารู้ว่าติช่าเป็นคนมี moment เป็นของตัวเอง เช่น จะมีตอนที่ก่อนที่หนูเข้ามาในเซตหรือทำงาน มันจะมี moment ที่หนูก็นั่งเงียบๆอยู่ก็นั่งคิดนั่งทำอะไรไปนั่งนู่นนั่งนี่ไป
เออใช่แต่เขาเป็นอย่างนี้จริง
ค่ะ ก็จะเป็นแล้วแต่ energy ของหนูอะมันก็ขึ้นแล้วมันก็จะมีลงด้วยมันไม่ได้แบบทุกครั้งอย่างเงี้ยคือหนูจะบอก example มีอยู่หนูเดินในห้างน้องคนหนึ่งอะไรเงี้ยเขาแบบว่า โอ้พี่ติช่า I'm a big fan of you คือพอเขาเจอหนูอย่างเงี้ยเขาคิดว่าต้องเล่นแบบเนี้ยมันถึงจะได้ response แบบเนี้ย
เออเออเออ ใหญ่มาใหญ่กลับ
พี่ติช่า I love you let's pose together แล้ววันนั้นหนูเดินแบบขาลากมาตั้งแต่วันแล้วอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าหนู
โถ
pose แล้วก็จะ pose ให้เขาอย่างเงี้ยปกติฉันก็โอเคเขามาอย่างเงี้ยก็ pose ให้พี่ pose แค่นี้เหรอคะพี่ pose อย่างนี้แล้วแบบแหมมันเหนื่อยว่ะเป็นติช่าเพราะว่าติช่าเข้าวงการแบบเล่นใหญ่มา จะน้อยมันไม่ได้ไงถ้าเกิดเล่น
แผ่ว แผ่วไม่ได้เลยแผ่วไม่ได้
มันน้อยไม่ได้แล้วแผ่วไม่ได้เลยแผ่วไม่ได้
ถ้าเกิดหนูเข้าวงการมาแบบสวยๆแบบคนอื่นน่ะหนูค่อย up ได้แต่หนูเข้ามาใหญ่เกินอ่ะ ก็ต้อง pose อย่างนี้แล้วหนูก็ต้องแบบอ่ะ
หนู ทั้งที่เหนื่อยมาก
อ่ะแล้วหนูแบบ ค่ะโอเคค่ะแบบเฉียดพวกคนดูมันก็จะมี moment แบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วหนูก็จะ question ว่าเออก็เล่นใหญ่ไปเยอะเนอะเธอเธอก็ต้องยอมรับกับมัน
แต่เธอก็ไม่แผ่วใน TikTok เธอก็ไม่แผ่วทุกวันนี้เออแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นตัวแทนของเด็กยุคนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่แบบ happy กับตัวเอง
ใช่
เนาะถึงบอกว่า
happy กับตัวเองรู้จักตัวเอง
ใช่รู้จักหลายอย่างเลยล่ะ
แต่ถ้าเกิดพี่มีอะไรจะบอกเนี่ยพี่บอกได้เลยนะคะที่อะไรที่ควร improve อะไรเงี้ยฉันฟังได้เลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ดีแล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ารายการ StreeMeClass อะมันคือไม่ได้จำเป็นอย่างที่บอกว่าคนมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบว่า
ไม่มันไม่ได้มีแบบเดียว
อืม
มันไม่ได้มีแบบ stereotype ว่าคนที่ classy เป็นแบบไหน
ใช่
เราถึงได้เชิญมาคุย เพราะเรารู้สึกว่าจริงๆ แล้วมันมีมุมมองของน้องหลายอย่างที่น่าจะทำให้คนดูที่เป็น younger generation ของเราอะรู้สึก relate ได้ว่าความ classy มันมาได้ในหลาย ๆ รูปแบบ
ใช่
นะ
อ่า
โอ้ยสนุก
ชอบเราชอบ
ฉันชอบ success rate ของนางมากจริง
พี่ขอให้ success rate นี้
ๆ อยู่ต่อไป
100%ไปตลอด
อันนี้เรื่องผู้ชายใช่ไหมคะ
อ่ะแน่นอนลูกเอ้ยแน่นอน
ไม่นกไม่นกไม่ดิฉันจะไม่นกจ้ะเชื่อพี่เอาล่ะ
<laughs> มันจะมีสักกี่คนที่กล้าเคลมได้ขนาดเนี้ยมันเจ๋งอ่ะ
เออ จริงๆจริงๆอะวันนี้นะคะก็พูดคุยกันไปครอบคลุมนะคะ
อ่ะ
ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ได้รู้จักติช่ามากยิ่งขึ้น ก็ต้องขอบคุณติช่าด้วยนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คะที่มาเจอ
ค่
ค่ะ
สองพี่นะ
ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
คะ สร้าง energy ที่ดีให้สองพี่มากอะ
สนุกทุกครั้งที่ได้เจอเขาจริง
จริงๆ อ่ะโอเค อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe สตรีมีคลาส แล้วก็ไปตามไลค์ตาม subscribe ให้น้องได้ถึง
ๆให้ได้
goal
เออ
1 ล้าน follower ใน TikTok ให้น้องด้วย
หนูหล่อเล่นนะ <laughs> ไม่เราจริงจังเรา
จัดให้น้องด้วย
โอเคโอเค
จริงจัง
นะคะ ไปดูนางนางทำหลายอย่างสนุกสนานดีนะคะอ่ะโอเค
สนุก อ่า
แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ